สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พบกับวิถีชีวิตอีสานบ้านนานะครับมื้อนี้สิพามาหว่านแหครับพี่น้อง มื้อนี้มากับพานหม่องครับ
สวัสดีครับ ผมพันหมองเกาเดอร์ครับ ครับไปบ้านเฮมเนี่ย
มื้อนี้สิพาไปบ้านแหบ่จ้ะ
ครับผม
ครับ แล้วก็มีทีมงานอีกหนึ่งคนครับ
อันนี้
พันใน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ทำตัวพิ้วๆแล้วน้ำน้ำมันจะเข้าโจ๊กแล้วเราก็โดดใส่กระโดดมัน
อาจารย์กูว่ายน้ำไม่เป็นว่ายเป็นแต่อย่างนี้
เดี๋ยวเด้อพันเตรียมแหก่อนเด้อ พันวันเห็ดเอกบ่น้องบริวารดุล นี่ก้อนหินเด้อครับเนี่ยสิเอาล่อปลาได้ปะที่ไหน สามารถล่อปลาได้เด้อเนี่ย
แต่งโตโก้ครับพี่น้องมื้อนี้หว่านแหแต่งโตโก้
แจ้ง แจ้งแจ็คสิได้มุดบ่ได้มุดเด้อครับ
มื้อนี้ได้ยังกินเนาะขายกุ้งมาสี่มื้อเดี๋ยวเนาะพันเอ้ย
โอ้มื้อนี้ขายกุ้งไปซื้อเนี่ยเด้อครับเรื่อง
โอ้ยถ่ายเบิ้งได้จากว่าพันสิเฮ็ดยังไงกินมื้อเนี่ยโอ้ยลาบปากเด้อ
ท้องแห้ง
ถ่ายก็ฟรีกินก็ฟรี <laughs> จะหาที่ไหนได
หลาย เนี่ยได้แดงเดียวครับอิ่มบ่บู้เนี่ย
้
รอนานแต่ใบบ่ บ่
ต้นบักแดนี่บ่
นี่หมอ ดูกระบอก
อุ้ยหว่านแหแตกงามครับพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวคนน่ะ
คือวัน คือวันออกกลางที่บู้บนนี่จะบ่ได้หมดเลยโอ้ หายของฟังเลยเนาะมาหาเอ้ย เออขัน หาเฮ็ดเด้อนี่ละ ทานเย็นผู้เดียวนะครับคนอื่นไม่เย็นก็ตาม ทันทีดีเลยครับ วับ บอกบอก
เป็นไงครับ
ตื่นเต้นครับเพราะว่าเรือมันแบบเราน้ำลึกคงเคงคงเคงครับโอ้โห ถือว่าตื่นเต้นมาก
บ่ต้องย่านครับบ่ต้องย่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เด้อ
ไปน้ำกันเด้อ เบิ่งน้ำกันพี่น้อง
มีปลาบ่น้อย
นั่นด่าง่ายมาก
นี่ครับมีจัดในบ่มีจักโตเลยครับบาน ว้าว ก็โตครับ มันไม่ได้ไหลหือมัน ไหลพ้นพุ่นนะครับ
อืมเสียงหยัง
น้ำมันไหลอยู่ครับ ป่ามันไม่ค่อยเข้ามุมดี โอ้ อาไผ่ครับอาไผ่ ขาวอากลากเลยครับพี่น้องดู มีสำเร็จบ่เนาะเนี่ยยันมัน โอ้มีเหครับมีเห มีกระตุกกระติกแล้วครับ
Okay.
มันยังงู
เอ้ย
มันไม่ทำกิน เหพันครับพันลงน้ำก่อนเด้อ เอออู้ หัวหัวโดนหัว
คอย บอกเกี่ยวเด้อ
พันพันครับ โอ้โอ้โอ้นึงครับ
เจ็บบ่ครับ
ช็อตนี้ต้องขยาย
โอ้มีไม้กับคำตีนครับปลาก็มีครับ
อืม
นี่คือหินล่อปลานะครับ นี่ปลาทับไทยเลยครับเนี่ย โอ้คือตัวน้อยตัวใหญ่จังพี่น้อง เหตุที่พูดเนี่ยครับบัดนี้โอ้ยอย่าหยิบเหมาผิด นี่นี่ การหากินพื้นบ้านเขาด้วยนะครับเนี่ย แจ็คผู้ใดคนคิดเลยครับ คิดค้น เอาก้อนหินมาเคียงเอาปลาเนี่ยครับ ฉันก็เลยเรียนแบบ
บ่ได้เอาถังมาเลยครับ
บอกทิมไว้ในเหียนั่นละ นี่นี่เป็น ลักษณะนี่นะครับ บาดบ่ฟ้าวอะครับ มันบาดบ่ได้บ่มีเลย เอาอีกบาทเนาะลองเบิ่งเนาะ
สองบาทพอละ
เออ
ทำละมันหนาว
ทำเรามันสิได้ไปขัวเนี่ยสู้พี่น้องกิน
ครับผม
จึงผ่านหำหดน้ำแล้ว หนาวครับหนาว เดินหน้าทาง
อู้แตกเนี่ยแตกไปหลายพี่น้องเอ้ย
หมอกบอกเลยครับไม่ครับ นี่บนชงอ่ะ เข้าฟังครับน้อย เนี่ยก็ครับเนี่ยก่อน
ผู้ใดผู้ใดอยากให้พานเฮ็ดให้เบิ่งแบบนี้หว่านแหให้เบิ่งนะจ๊ะให้คอมเมนต์มาเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้า พี่ๆน้องๆ
ครับผม
มึงมาด้วย
มาเบิ่งพันต่อครับ
นี่ครับหนวดเยอะๆ อยู่งักนะครับครับเนี่ย เออ
ลึกมัน
ป่าอยู่กับบุญนะครับ ข้างป้าหญ้าอาหยะอยู่ ฉันบ่ขี้ข้านหากินเพราะเอิดบ่อยากครับแม่น้ำสีบ้านเฮา
Wow!
มื้อนี้ก็เอาเท่านี้ก็พอครับ
อยู่ใกล้ แม่น้ำซีคอมเมนต์มาดู
หานที่ไปแล้วนะครับทำหมดแล้ว
เออพูดเล่นในตลาด
โอ้ <laughs> บอขายกุ้งปู
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งให้หำหานดื้อ เอาปลูกไว้ก่อน
ขายกุ้งปูเอาไปซื้อเนี่ย
นี่เขาเรียกว่าปลาปลาสร้อยนะครับเนี่ย
อ๋อครับผม
อืมปลาสร้อยปลาสร้อย ปลาสร้อย
ครับ ขออนุญาตเปิดไฟเด้อพี่น้องเด้อ มืดแล้วครับ เดี๋ยวเขาไปพอกันถึงแต่ฟังได้เนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้กลับมาฟังเอ่อ การฝากช่องก่อนนะครับ
ฝากเป็นกำลังใจช่องวิถีชีวิตอีสานบ้านนาด้วยจ้าฝากตากล้องฝากทีมงานฝากพานหม่องจ้าผู้เก่งมากๆเลยค่ะที่ว่าพาแบบให้
ครับผม
ท่านผู้ชมเราทุกท่านชมทุกๆอย่างจ้ะลำบากมากเลยจ้ะกว่าสิได้มาแต่ละคลิปละคลิปเนี่ยขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับผม
ฝากกดไลค์ติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ้าสวัสดีค่ะ
Okay.
ครับสนับสนุนด้วยการดูเนาะพี่น้องว่าต้องโอนเงินโอนทองมาครับกดติดตามกด
บ่ได้อยากให้เฮ็ดอีหยัง
กดกดไลค์แล้วก็กดเบิ้งครับ แค่นั้นครับก็ถือว่าสนับสนุนเท่าแล้วเนาะ
ครับ
ครับพี่น้องขึ้นมาเลยครับกดเงี้ยครับ วันนี้กับกับข้าวแล้งกับขัวเนื้อใส่กับข้าวปลา
ไหวปาก ไม่ถึงดาว
นี่ครับมีแต่ปลาตัวใหญ่ๆแต่เพิ่นบ่เอาหลายดอกพี่น้อง เอาหลายครับ มันกับเพิ่งเพื่อคนโลภมากครับพี่น้อง อันนี้บ่ได้มาเว้าดูดีเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าชีวิตมันเอาแบบนี้ดิมันกินมือต่อมือ ลูกค้าบ่สั่งเพิ่นก็บ่หาหลายปลากุ้งหอยปูปลานี่ ครับ ปลา ปลาที่ไปว่านแหมาพี่น้อง ได้ทั้งบักหอยได้ทั้งปลาครับ มะมุมทอดคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย ใส่ใบกะเพราปลา
ไปไปใช้มันที่บ่คุ้มนั้น หนักหัวหุ่นตึงๆ ชาติเมื่อนเหรียญบ่เป็นก็บ่มีประโยชน์ ผมมันเหรียญไม่เป็นเรื่อง หลุดมือแตก
ครับพอมีกับข้าวด้วยพี่น้อง ไฟก็ใส่แบตเตอรี่เด้อพี่น้อง ใช้แบตเอา ในอนาคตก็สิซื้อเครื่องปั่นไฟมาไว้อยู่ครับ นี่เด้อพี่น้องกะเพราปลา มาเด้อพี่น้องกินข้าวกันครับ
มันก็แซ่บยังไม่ลง
มันตับอันอย่างเนี่ย
กินข้าวน้ำกันเด้อจ้า
เอากัน นี่มา
นั่งเลยนั่งเลยเล่นไพ่มัน
ครับมื้อนี้ก็
พันหมองเฮ็ดให้กินจ้ะเฮ็
ลาบเนื้อ
บอผมได้แล้วครับ
ดสู้กิน
ได้น้ำแข็งแล้วนี่ก็แล้ว
แล้วก็ ก้อยปลา ครับกับข้าวทั่วไปเนาะมีหอดซอย
ยันตับ
อันนี้
จุพี่น้อง กินข้าวด้วยกันครับ
ในพานโนดานั่งใกล้เลย
พันพันหม่องก็ยากไป
พันครับ เสียไปเนาะมาเข้าโอเค
ขอตับไอ
มากินข้าวด้วยกันครับพี่น้อง
้ โอ้ตับสดๆเลยเนี่ย จริงกันจังไหนครับ
เมนูอย่างไรจ้ามื้อเนี่ย
แล้วไม่พูดได้กินอย่างนี้เอา
เราที่เด็ดมากอ่ะ หลักๆกับมี ขว่าเนื้องัวแล้วก็อัน
ตับสดอยู่มูปากกากินแล้วประเดี๋ยว
ละ ลาบปลา ซอยจุแค่นั้นเอง
ว่าเอากุ้งไปเลย
เอากุ้งไปแลกหัวได้พี่น้องร้านมา
หาอยู่หามือได้
พันยังบ่แล้วอยู่จ้าพุ่นน่ะโอ้ยจมบ่เซา
ตะบันตะบัน ตะบัน
ไม่ตับหมูเนี่ยเนี่ย
มึงบ่ปากเขาก็สิบ่จมดอกปะเสียง มึงปากกันยัง
ไม่ยังนะ
ปากมาแล้วก็จม
เดี๋ยวรอพานมาเอิ้นพี่เอิ้นน้องกินเด้อจ้า
อะไรนะ
ผ่านนะครับเนี่ยผ่านน้องตะเลียวเวีย
เออรู้สึกว่าเริ่มเครื่องตาเริ่มนั่นแล้วเริ่มแสบๆแล้ว
ผ่านได้กินที่หลังมูเนี่ย
โบกไว้ มันแข็งน้ำเย็นชุบ
ฝากยังแฟนคลับด้วยบ่จ้า
ล้างตาแล้วก็ชุบชุบล้างเรื่อยๆ
พานหม่อง
โอ้ย
ให้มันเย็น
รับให้ได้
ครับ
รับให้สนิท ตึ๊บเลยหันหัวบ้านเรียนครับ
ครับ
ครับพี่น้องก็กินข้าวอิ่มแล้วเนาะ ก็ได้กลับมาบ้านแล้วล่ะครับ มื้อนี้เห็นพาเพิ่นไปหลาย ก็เลยบ่ได้นอนอยู่พู้นก็เลยให้เพิ่นพักผ่อนจักหน่อยก่อน นี่ครับพากันกลับบ้านมาแล้ว ถ้า อี พี หน้าสิไปเฮ็ดอิหยังก็ติดตามกันต่อเนาะครับ หรือว่าผมจะเฮ็ดคลิปกิน หรือว่า ไปหากินตามวิถีอีสานก็รอเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะแต่มื้อนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ